ครับ สวัสดีครับ มากินข้าวแลงครับ พาไปกินครับ พาไปกินมื้อนี้เลิกงานค่ำครับ ซื้อแนวมากินสองอย่าง ข้าวมันไก่ นี่ก็น้ำซุปมันครับ ข้าวมันไก่กับน้ำซุป น้ำจิ้ม ส่วนอันนี้คือ ผัดกะเพราครับ อ๋อนี่ไข่ดาวยังบ่ได้สั่งไข่ดาว สองอย่างครับ มาครับมากินนำกันมื้อนี้เลิกงานค่ำครับ เมื่อยคักมื้อนี้ อย่างเดียว รีบจั่นกลับมาบ้านเลยหิวข้าวแห้ง หิวหลายจนว่าเอาสองกล่องเบิ่งเลย กินเบิดบ่บุผู้เดียว อ่าเป็นตาแซ่บอยู่เด้ครับ มาเลยครับมากินข้าวแลงนำกัน อ่าไปกินมื้อนี้ก็เอาแบบนี้นะครับ น้ำซุปร้อนๆเลยน้ำจิ้ม อ่าเป็นตาแซ่บขนาดสองอย่าง ถ้ากินเบิดบ่เบิดดอกครับ ไปห้านเดียวกันมันมีข้าวมันไก่ อันนี้ก็มี ผัดกะเพราไก่ บ่จัก ก็เลยสั่งเอาอย่างละกล่อง มาครับมากินข้าวนำกันครับบาดนี้หิวแล้วครับเมื่อยแห้งมื้อนี้ นะครับไปกินข้าวนำกันครับ เลิกงานค่ำเด้อมื้อนี้งานเข้าช่วงช่วงค่ำ